ที่นี่นะครับเป็นศูนย์รวมช่างฝีมือดี ที่จะคอยให้คำปรึกษาและแก้ไขปัญหาเรื่องอุปกรณ์ไอทีของคุณ หากคุณกำลังมองหาบริการซ่อมตรวจเช็คหรืออัปเกรดคอมพิวเตอร์ Icon ไอ ที Service Center คือคำตอบครับ
สวัสดีครับ ผมช่างแมนครับผมจากร้าน พี แอนด์ ไอ Computer ร้านเปิดมาได้ประมาณ ห้าถึงหก ปีครับผม ลูกค้าที่มาซ่อมก็จะเป็นกลุ่มคอมพิวเตอร์ พี ซี โน้ตบุ๊กที่มีปัญหาครับ อย่างเคสล่าสุดนี้นะครับที่กำลังทำก็จะเป็นลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนคีย์บอร์ดเนาะคีย์บอร์ดก็กดติดบ้างไม่ติดบ้าง เช็คเบื้องต้นแล้วมันเป็นที่คีย์บอร์ดเสีย ลูกค้าก็อนุมัติซ่อมแล้วก็ทำการเปลี่ยนคีย์บอร์ด
ร้านนี้ก็เปิดร้านมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ ก็อยู่มาก็ สิบ กว่าปีแล้วกับ Icon ไอ ที chiangmai เปิดร้านทุกวันบริการให้ทุกวันครับ สิบโมงถึง หนึ่งทุ่ม เราจะประเมินราคาซ่อม แล้วก็ตรวจเช็คให้ฟรีก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าลูกค้างบน้อยหรือไม่มีงบประมาณในการซ่อมเราก็จะดูแลตรวจเช็คให้ฟรีก่อนเบื้องต้นนะครับ
เอาเข้ามาเช็คก่อนได้ครับผมทางร้านตรวจเช็คฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ผมซ่อมตั้งแต่ปี ห้าสองนะครับอ่าบอร์ดทะลุครับผมก็คือเสียจากไฟกระชากทำให้เมนบอร์ด ได้อยู่ครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เสียทะลุเข้าชั้นที่มันสำคัญนะครับผม
ชื่อพี่มิวนะคะ เป็นเจ้าของร้าน ที พี Com and Service หรือว่าซ่อมเกม chiangmai ค่ะอ่าจริงๆ แรกเริ่มเลยอ่ะพี่จะซ่อมคอมพิวเตอร์ก่อน แล้วก็ซ่อมปรินเตอร์ พอทีหลังก็จะมาพวกเล่นพวกเกมนะคะทำตัวเนี้ยมาอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้วค่ะ ที่ร้านเราก็จะซ่อมเกี่ยวกับเอ่อเครื่องเล่นคอนโซลทุกชนิดนะคะ เช่น Play สาม Play สี่ Play ห้า แล้วก็ Nintendo Switch ส่วนใหญ่ตอนเนี้ยเขาจะนิยมเล่น Nintendo Switch กัน ถ้าลูกค้าคนไหนอยากจะซ่อมเกมคอเกมทั้งหลายเนี่ยทักมาสอบถามแล้วก็ประเมินราคาค่าซ่อมให้ก่อนได้ค่ะ
我就他妈的，俺卡呀嘛，chiangmai แม่ตึก Icon ไอ ที chiangmai แม่โยเลยปรินเตอร์หล่อมือเจ้ามือเลยงะเอกสารหล่อมือดับเบิลหล่อมือแดงเจลออ่าเจ้ามือเนี่ยเอ่อเครื่องใหม่ไหมเครื่องเก่ามือไหมเออเลยสวัสดีครับ ชื่อร้านพงปรินเตอร์แอนด์เซอร์วิสนะอยู่ตึก Icon ไอ ที chiangmai เราซ่อมเครื่องปริ้นขายเครื่องปริ้นนะครับตรวจเช็คเครื่องฟรีนะครับผมผมทำงานอยู่ตัวนี้มา เจ็ดถึงแปด ปีแล้วครับผมส่วนใหญ่นะหัวตันนะครับอาการหลักๆก็คือปริ้นไม่ออกปริ้นขาวนะอันนี้เกิดจากเราไม่ได้ใช้งานนานนะครับผมค่าเริ่มต้นก็ดูอาการไปครับอ่าสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยว่าตามอาการไปครับถ้าเปลี่ยนอะไรก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งแต่เราจะแจ้งราคาลูกค้าก่อนทุกอาการครับผมก่อนจะซ่อมหรือจะแก้ไขครับผม
เป็นหนึ่งในร้านซ่อมโน้ตบุ๊กที่มีอะไหล่โน้ตบุ๊กทุกรุ่นทุกยี่ห้อ วันนี้เราพาทุกคนมารู้จักกับร้านสเปซบาร์คอมพิวเตอร์ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านใหม่ล่าสุดนะครับที่มาเปิดให้บริการที่ Icon ไอ ที chiangmai ไม่ว่าโน้ตบุ๊กคุณจะมีอาการเสียแบบไหน ที่ร้านก็จะมีบริการตรวจเช็คอาการก่อนซ่อมด้วยนะครับ
ร้านเราเป็นร้านนำเข้าอะไหล่ที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือนะครับผมนำเข้าอะไหล่อุปกรณ์โน้ตบุ๊กทุกชนิดเลยนะครับผมอาทิเช่นแบตเตอรี่อะแดปเตอร์คีย์บอร์ดแล้วก็หน้าจอนะครับผมร้านเรายังมีบริการตรวจเช็คและซ่อมโน้ตบุ๊กทุกอาการด้วยครับเช่นเปิดติดไม่ขึ้นภาพหรืออาการเปิดไม่ติดหรือว่าเครื่องโดนน้ำนะครับผมร้านเราเปิดมากว่า ยี่สิบหก ปีแล้วครับผมมีประสบการณ์มากมายครับผมร้านเรา ยังมีบริการตรวจเช็คอาการโน้ตบุ๊กฟรีด้วยนะครับผมถ้าลูกค้าไม่ซ่อม แต่ถ้าลูกค้าซ่อมมีค่าบริการขั้นต่ำอยู่ที่ พันแปดร้อย บาทขึ้นไปครับ ช่องทางการติดต่อของร้านสามารถ search ใน Google ได้เลยครับผมค้นชื่อร้าน Space Bar Computer หรือว่าจะเข้าไปที่ Facebook ก็ได้ครับผม search ชื่อร้าน Space Bar Computer ก็ได้ครับ หรือจะเป็นช่องทาง ไลน์ at เอส บี ซี คอม ก็ได้ครับผม
สวัสดีครับ Good Film เชียงใหม่ ตอนนี้เราย้ายร้านมาอยู่ที่โครงการไอคอนพาร์คโซนพลาซ่าห้อง เอ เจ็ด พิกัดหลังพิซซ่าหน้าโรงแรม เรารับบริการติดฟิล์มกันรอยอุปกรณ์ไอทีทุกชนิด ลูกค้าสามารถเลือก skin กันรอยได้เอง ซ่อมด่วนเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบต iPad iPhone รอรับได้เลย เราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการซ่อม Microsoft Surface ทุกรุ่น เปลี่ยนจอเปลี่ยนแบต สนใจติดต่อได้ที่ IG และ Facebook Good Film เชียงใหม่ ร้านเปิด เก้าโมงถึง สองทุ่มครับ
เพื่อความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ เพียงเข้าไปที่เว็บไซต์ icon it chiangmai com แล้วเลือกเมนู ไอ ที Service Center นะครับ เราจัดหมวดหมู่ร้านค้าและก็บริการไว้อย่างชัดเจน ค้นหาง่ายใช้งานสะดวก นอกจากนั้นก็ยังจะมีข้อมูลการติดต่อร้านค้านะครับ รวมไปถึงการบริการต่างๆ แจ้งไว้อย่างชัดเจนเลยนะครับ อยากจะมาตรวจเช็คซ่อมหรืออัปเกรดคอมพิวเตอร์และก็โน้ตบุ๊กของคุณแล้วเราก็มากันได้เลยนะครับที่ Icon ไอ ที Chiangmai กับ ไอ ที Service Center นั่นเองครับ มาที่นี่ที่เดียวนะครับ จบครบทุกเรื่อง ไอ ที ครบครันสำหรับคุณ